ท่านอรรถพลวงรัตน์เอาไม้ผมทานแล้ว
เอ้โห
ภาษาอังกฤษเต็มที่ครับผม
แน่นอนครับ
เอามองปั๊บเนี่ย
ไปเรียนกับโลเต้มาเมื่อวานนี้ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม โรเต้ไรคาบูร่า
ถูกต้องครับ
ครับผมเป็นเพื่อนของผมเอง
ถูกต้อง
ครับผมเอาเอาภาษาอังกฤษเลยใช่ไหมล่ะ
โอเค
เอสมันก็ฮอตจับจับจับพาได้มาคาพิคควิกวอชมันมาโชว์โฮ
โอ้โหเข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับทุกคน
เย้ มันเร็วมันเร็ว มันเร็ว อ่ะให้พี่พี่กั๊กดีกว่าพี่กั๊กดีกว่าเพิ่งหายใจไม่ทันเมื่อกี้ กั๊ก ผู้จัดการสมาคมบอกว่าเออเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเป็นลม ครับผมเอาเชิญครับพี่พี่พี่กั๊กครับ ในสนามเป็นไงครับสีชมพูเป็นไงสีชมพู
สีชมพูครับอ่าทีม
ทีมทีมอย่างครับเนี่ย
ทีมจากต่างประเทศนะฮะ
ครอบบ้า
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครอบบ้าเปล่า ครอบบ้า RFC
ใช่ครับก็
พบกับพะเยา FC
นี่ครับ
แล้วก็พะเยาเป็นไง พะเยา อ่า
อ่าเป็นทราย
นี่จ้ะ บีเอฟเอมาจากทางบ้านอีกแล้ว
ว่าไงครับพี่เค
จังหวัด พะเยานี่ ไม่มี เณรใช่ไหม
ใช่ครับมีแต่พระ
เพราะว่าเป็นพระทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับพระทั้งจังหวัดครับ
ครับผม ครับผม โอ้ครับผม
อ้าวเอาแล้วครับวันนี้เราได้รับเกียรติ จาก กรรมการจัด
อ่าครับผมต่อไปเลยครับพี่กาครับ
เตะลูกนี้ไปไม่เข้านะครับไม่เข้า
ครับผม มี เอ็ม เอส มาจากทางบ้านอีกแล้ว
ว่ายังไงครับพี่เก
ถามว่าดาราที่เราโปรยไว้ตั้งแต่เมื่อเช้ามาหรือยัง
อ๋อเป็กผลิตโชค
ครับผมแล้วก็อีกคนนึง
นักเดทคุกกี้ไหมจ๊ะอ่า
อ่าครับผม เดี๋ยวกำลังมาครับผมลงลงเครื่องกำลังลงเครื่อง
กำลังมาครับตอนนี้กำลังลงเครื่องมาไปรับอยู่ครับ
ครับผม เคยดูปล่อยงูไหม
ยังไงครับ
ก็เขาบอกว่าจะมีของดีของดีอยู่เรื่อยเขาขายของจนเรื่องงานเลิกก็ไม่ได้ดูงูครับผม
อ๋อ โอ้โห ต้องให้ทีมงานชั้นแปดนะฮะ
ครับผม เอาในสนามเลยครับเนี่ยสีชมพูเป็นไง
เป็นไงครับ ทีมครอบบ้านะครับจ่าย เป็นออฟไซด์นะครับออฟไซด์จากทีมจังหวัดพะเยา
ครับผม เอาละครับตอนนี้เป็นยังไงครับของบอลขึ้นมาคอปรา นี่ก็ต่างชาติครับที่ อยากเล่นฟุตบอลในเมืองไทยรักบี้ฟุตบอลในเมืองไทยเช่นเดียวกันครับผม คู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ สโมสรชายแม่โจ้พบกับ ซี เอ็ม All Star ในสนามเป็นลูกโทษครับ อขอหยุดเวลาก่อนครับหยุดเวลาก่อนอเชิญ physio ไปดูก่อนครับ physio
พะเยาครับดูเพื่อนด้วยครับพะเยา
พะเยา พะเยาไปดูเพื่อนนะครับผมอ่าเอาเลยครับใส่เสื้อ
ดู
water boy ให้เรียบร้อย
ต้องการน้ำด่วนครับ
ครับผม ถ้าต้องการน้ำด่วนต้องผลิตภัณฑ์ตาช้างเราเท่านั้นครับผม
ถูกต้องครับไปแล้วครับวิ่งเหยาะเหยาะไปแล้วครับโอ้โห
ครับ ดีที่สุดครับ เป็นผู้สนับสนุนเป็นทางการของสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ครับผม
ในพระบรมราชูปถัมภ์ของเราครับ เมื่อเช้ามอบรางวัลไปแล้ว
โอ้โหห้า
กระเป๋า
ห้าใบนะพี่เคนะ
กระเป๋า หกใบ
หกใบ
ครับผม กระเป๋า ปัจจัยมาขอที่หัวหน้าอัตพล ครับผม เอา
ลุกหนีเลยโอ้
เอาในสนามเป็นไงครับตอนนี้ไหวไหมถ้าไม่ไหวให้สัญญาณมาทางด้านข้าง ไหวอยู่ครับลุกแล้วครับเนี่ยลุกแล้วอ้าวเชิญวัตบออกมาครับเวลาเดินครับเวลาเดิน วันนี้ยังไม่ได้ยินเสียงพี่เอกเลย ครับผม ในสนามครับพะเยา เอฟ ซี เป็นไงพะเยา เอฟ ซี เหยียบเส้นออกครับมาเล่นสิบสองมา ก็อย่าลืมครับพี่กั๊กครับ
ครับผม
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ วันนี้อาจารย์มารับสมัครนักศึกษาทั้งชายและหญิงเลย
ครับผม ใช่ครับ
จะเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้
ครับผม
โควต้ารักบี้รับเลยครับที่นี่ครับ
ใช่ครับอาจารย์จักรพงษ์ชัยวงศ์มาด
ครับผ้ม
วยตัวเองเลยนะฮะ เอาโห รับทั้งหญิงและชายนะครับตอนนี้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เรา ท่านบอกว่านะฮะเรามีเรียนหลายสาขานะครับวิศวะก็มีนะครับ
ครับผม
บริหารธุรกิจก็มี
โอ้
เราไม่มีเราไม่ใช่มีแต่คณะเกษตรนะฮะ
ครับผม พะเยาขอเปลี่ยนตัวครับ สามสี่ออกสามหนึ่งเข้า โยโยโย
เอามาเลยมาเลย
โยโยโย
เอกเอกที่ไอ้ฝรั่งมันเปลี่ยนตัวมันไม่ได้เอาใบ โอ้โห เกียรติชัยนพตากุล เออมันเปลี่ยนไปตัว ไม่ได้เอาใบ
คะแนนในขณะนี้เป็นยังไงครับพี่กั๊กครับ สิบสองจุดต่อศูนย์ครับ
ใช่ครับ
ทางด้านพะเยา เอฟ ซี
นำ คอบบ้าอยู่นะ
นำคอบบ้า คอบบ้า อาร์ เอฟ ซี อาร์ เอฟ ซี ก็คือรักบี้ฟุตบอลคลับใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับเป็นชื่อย่อของเขานะ
ครับผม ชื่อย่อของเขา ในสนามเป็นยังไงครับตอนนี้ทางด้านครอบบ้าครับนี่โอ้โหนี่ครับผม
โอ้โห ทะลุกลางไปแล้วครับพี่เคโดยหมายเลขสิบสอง
สิบสองครับนี่
คือชนเข้าไปโอ้โหบอล บอลเปลี่ยนมือนะครับเข้าทางพะเยา บอลมาอยู่ที่หมายเลขสามสิบเอ็ด
ครับ
ตัวทีเด็ดเลยนะครับของพะเยา
ทีเด็ดจ่ายออกมาแล้วนี่เป็นการรวมตัวของศิษย์เก่าพะเยานะครับเนี่ย
นี่โอ้โหไปครับพี่เคไขว้หลอกด้วย
ในสนามเป็นยังไงครับ เอาระวังครับ ออกมาแล้วตอนนี้ทางด้าน พะเยา เอฟ ซี มาแล้วพะเยา เอฟ ซี ว่าไงครับตอนนี้ แล้วเป็นทรายครับทางด้านพะเยา เอฟ ซี พะเยา FC ขอเปลี่ยนตัวครับ แปดเก้าเข้า ขอลูกบอลด้วยครับ เป็นฟรีคิกครับเตะเริ่มเล่นไม่ถึงสิบเมตร นี่เป็นลูกโทษครับ
เลยยกเป่าพุ่มเบี้ยวยกสี่ตัวหลัง ลงเลเวล ทำได้ไงตอนนั้นทำได้ ไอ้เหี้ย